เรือสำราญเที่ยวประวัติศาสตร์ของสหรัฐเดินทางถึงกรุงฮาวาน่าเมืองหลวงของคิวบาท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ เรือสำราญลำแรกของสหรัฐที่เดินทางระหว่างสหรัฐกับคิวบานับตั้งแต่เหตุการณ์ปฏิวัติคิวบาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง เดินทางถึงท่าเรือกรุงฮาวาน่าท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของชาวคิวบาซึ่งต่างบอกว่าการเดินทางมาถึงของเรือสำราญสหรัฐเที่ยวประวัติศาสตร์จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับคิวบาให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นหลังประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐปรับเปลี่ยนนโยบายหันมาสานความสัมพันธ์กับคิวบาซึ่งเป็นประเทศคู่ปรปักษ์กันมาเป็นเวลานาน ตำรวจสเปนจับกุมผู้ต้องหาสี่คนข้อหารุมทำร้ายนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์สองคนที่สนามสู้วัวกระทิงในเมืองทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสเปนเหตุเกิดในขณะที่นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์ทั้งสองคนกำลังบันทึกภาพการสู้วัวในสนามก่อนถูกผู้ต้องหาสี่คนรุมทำร้ายและกระชากกล้องท่ามกลางเสียงเชียร์จากคนในสนามแต่มีผู้บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้และมอบให้ตำรวจเป็นหลักฐานในการจับกุม เกิดเหตุไฟไหม้โบสถ์เซนต์ซาวาซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ของนิกายออร์โธดอกซ์ในนครนิวยอร์กของสหรัฐโดยไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงและลุกลามเผาผลาญตัวโบสถ์เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมกำลังเข้ามาดับไฟแต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บโบสถ์หลังนี้สร้างมาตั้งแต่ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ และถูกจัดให้เป็นแลนด์มาร์คของนครนิวยอร์กในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด